กำลัง
มาเดี๋ยวพี่แกะให้
ทำทำอะไรกันคะทำอะไรกันคะ
จะแข่งกันกินลูกอมเปรี้ยวค่ะ
นี่ครับ
เปรี้ยวมากครับเปรี้ยวแบบเปรี้ยวมาก
น้องบอก อันนี้นะ ถ้าคือน้ำลายไหลเลยค่ะคุณแม่
หรอคะลูกอ่าไหนลองดูสิ
มาค่ะพี่แกะให้
ไปกินพร้อมกัน ใคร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 คนนั้นแพ้
ใครคายใครคาย
ใครใครคนนั้นแพ้นะ
ใครคายแพ้ค่ะมารอก่อนรอก่อน
หนึ่ ง
อ่ะเดี๋ยวเราเราก่อนเราก่อนเอาไปนั่งไปนั่งไปนั่งตักพี่โซนิกมองไม่เห็น
รอก่อน รอพี่ชนะก่อน
อ่าโอเค
อันนี้ไม่เปรี้ยวเลยนะ
อยากเห็นหน้า
ค่ะ
คือมันเปรี้ยว
น้องแหละ
ไม่เปรี้ยวเลยใช่ไหมคะ
ไม่เปรี้ยวเลย
มาหนึ่ง
อ่ะเริ่ม
หนึ่งสองสาม
สองสาม
ใครใครคนนั้นแพ้นะ
ปวดกราม
อืมอืมอืม
หายเปรี้ยวยัง
ไม่เปรี้ยว เออ
อะไรไปไหน ทำไม อะไรนะ อะไร
น้ำลายไหลเลย